สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับก็ 24 ชั่วโมงนะครับ มีปัจจัยควบคุมอากาศไทยอยู่แค่ 2 ตัวการก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมแบบไม่ค่อยแรงนักนะครับ ขณะที่ข้างบนก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่เวียดนามตอนบน ลักษณะแบบนี้ก็ยังเรียกฝนให้แก่ไทยและสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมยังได้ไม่มากนักนะครับ ต้องรอเกิน 24 ชั่วโมงข้างหน้าขึ้นไปครับ ก็คือตั้งแต่พฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคมเป็นต้นไปร่องมรสุมหรือร่องฝนนั้น จะมาปรากฏตัวพาดผ่านที่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานเพิ่มขึ้นอีก 1 ปัจจัย ผลคือทั้งไทยและสปป.ลาวจะมีฝนเพิ่มขึ้นแบบชัดๆก็ตั้งแต่ศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยสำหรับคลื่นลมทะเลครับ 24 ชั่วโมงหน้าจนถึงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรนักนะครับอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ระวังการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ครับ ฝนของวันที่ 3 กรกฎาคมจะยังคงไม่มากกันเท่าไหร่นะครับโดยในไทยตอนบนและสปป.ลาวจะมีฝนในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางกันเป็นส่วนใหญ่ครับโดยโอกาสจากการตกนั้นจะมากสุดก็อยู่ในภาคตะวันออกและกรุงเทพปริมณฑลนะครับส่วนสำหรับภาคใต้ฝนน้อยทั้งสองฝั่งครับสำหรับฝนที่จะตกดีขึ้นคอยดูตั้งแต่ศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับทำให้ชาวภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ครับ 4-7 กรกฎาคมต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับเมื่อฝนยังมีไม่เต็มที่นักในหลาย ๆ พื้นที่จึงยังต้องเตือนให้คุณผู้ชมระวังอันตรายจากรังสี UV เวลาออกมาอยู่กลางแดดกลางแจ้งเป็นเวลานานครับค่า UV ทั่วไทยอยู่ในเกณฑ์สูงจัดอยู่นะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสานตอนบนนั้นค่า UV ตลอดทั้งเดือนนี้มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อย ๆ ครับขอให้ระวังตัวเองกันด้วยครับ เตือนอากาศแบบระยะยาวนะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ในระยะสัปดาห์แรกๆครับทั่วทุกภาคจะยังคงมีฝนตกชุกกันได้อยู่และมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานครับจากนั้นครึ่งเดือนหลังครับปริมาณและการกระจายการตกของฝนจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรงระดับกลางปานกลางนะครับและก็จะมีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานด้วยครับแต่สำหรับเรื่องของคลื่นลมยังไม่ค่อยน่าห่วงตลอดทั้งเดือนอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ